สนับสนุนรายการโดย หนึ่งศูนย์หนึ่งไบค์ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีครับ กิ๊กกับไบ
กิ๊กกับไป
โอ้โหวันนี้ทำไมคุณสองคนเนี่ยมีพลังเหลือเกินเลยเนี่ย
อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดี
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข
ใช่แล้ว
โอ้โหไม่เคยผมเกิดไม่ทันคุณ
เคยฟังเพลงเปล่า อ่า อ่ะและรายการของเราเนี่ยยังเสนอแง่มุมเกี่ยวกับรถบิ๊กไบค์นะ
ใช่เลย
คนที่เอารถมาอวดกับเราใช่
ใช
อ่า
ไหม
่
และก็การบำรุงรักษารถอีกคุณยง
ถูกต้องครับและสถานที่กินและสถานที่
ครับผม
โอ้ยมึงแยกสีในตีแล้วตีจะพูดยังไงเนี่ยคุณ
เที่ยวอ๋อ
อ่ะ
คุณตีมีเรื่องพูดเยอะแยะไป
อ่าไม่เป็นไรครับถึงท่านผู้ชมไม่มีมันก็ฝันไปกับพวกเราได้นะครับ
เน
ถูกต้องแล้วค่รับ
เออ
วันนี้รายการเรามีตัวอย่างอะไรบ้างคุณตี
คุณอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ท่านผู้ชมก็อยากรู้
อ่าไปชมกันก่อนดีกว่าครับ
อ่า
ไปกันเลยครับ โหคุณตีช่วง Bike His อีกแล้วเอ๊ะแต่วันนี้สถานที่มันแปลกๆไหมอะ
เราอยู่ในฟาร์มหมูเหรอ
ไม่เรากำลังอยู่บนเขาคุณเราอยู่กับแมว
เอออยู่ในฟาร์มหมู อ่าเราจะบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยรักรายการเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็ยังถ่ายให้ท่านผู้ชมเนี่ยชมถึงบ้านตลอดเลยอ่า
อ่า ใช่ครับ ถูก
เออ
แล้ววันนี้ช่วง
ต้อง
Bike History เนี่ยคุณเอาตัวไหนมานำเสนอผมและท่านผู้ชมที่บ้าน
อืมเอ้ยอ่านจำได้ไหมว่ารายการเราตอนแรกอะไว้คิดรถอะไร
โอ้โหพูดถึงตอนแรกเหรอรายการย้อนไปประมาณปีหนึ่งเลยนะน่ะ
โอ้โหเฮ้ยนี่เราอยู่
เออปีกับนิด
ใคร
มาเลยปีแล้วใช่ไหม
โอ้โหมันแน่นะครับแล้วมันตัวอะไรใครจะไปจำ
แป๊บแป๊บเองนะ
ๆโอ้ตัวแรกก็นี่ไงนินจาสองร้อยห้าสิบไง
ได้ นินจาสองร้อยเออนินจาสองร้อยห้าสิบจริงๆด้วย
เออ
อย่าหันมาทางนี้ผมยังมา
แล้วยังไงต่อ
เออ
ไม่ทัน
เออ
แล้วยังไงต่อคุณ
แล้วเราผ่านมาตอนเนี้ยมันมีรุ่นใหม่ต่อจากสองร้อยห้าสิบมาแล้ว
อืม เวลาปีเดียวอย่าบอกนะว่าเขาออกรุ่นใหม่มา
อะไรอะคุณ
ใช่แล้ว
นินจา สองร้อยห้าสิบแต่โฉมใหม่
ไม่ใช่สองร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
เป็นสามร้อยเลย
เจ๋งมาก
โอ้โ
จริง
โอ้โหนี่อัปเดตข้อมูลสุดๆเลย
ห
ใช
สิ
สามร้อยจริงเหร่อคุณ
จริง
ไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมและช่วง Bike History ประวัติมอเตอร์ไซค์ที่ต้องบอกต่อครับ วันนี้ขอเสนอรถที่ขี่ง่ายๆสำหรับมือใหม่หลายๆคนที่จะเริ่มเข้าสู่โลกของ Big Bike และรุ่นนี้ก็คือ Ninja สามร้อย นั่นเองครับ หลายๆท่านคงจะว่า เอ๊สงสัยมันมีด้วยเหรอไอ้สามร้อยเนี่ย เคยเห็นแต่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะ แล้ว สามร้อย ซีซี มาจากไหน ขอตอบเลยครับว่ามี หากยังจำกันได้ตอนแรกของ Gigubike ได้นำเสนอ Ninja สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่เป็นโฉมใหม่ล่าสุดณตอนนั้นครับ และไอ้โฉมล่าสุดเนี่ย มันทำให้ใครๆก็คิดว่าโฉมนี้น่าจะอยู่ประจำการนานหลายปี แต่ที่ไหนได้ระยะเวลาไม่ถึงปีเลยครับ ทางคาวาซากิได้ออกรุ่นใหม่มาซะงั้นทำให้ Ninja สองห้าศูนย์ รุ่นล่าสุดกลายเป็นรุ่น limited ไปเลย และก็ถือได้ว่า Ninja สามร้อย เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อจาก Ninja สองห้าศูนย์ รุ่นล่าสุดครับ โดยเฉพาะที่รูปร่างหน้าตายังคล้ายๆ สองห้าศูนย์ รุ่นสุดท้ายอยู่ เรือนไมล์ก็ยังใช้ตัวเดียวกับ สองห้าศูนย์ เลยครับ โดยรอบเครื่องจะเป็นเข็ม ส่วนความเร็วจะขึ้นเป็นดิจิตอล ช่องเก็บของใต้เบาะคนซ้อนก็เหมือนของเดิมครับ แต่ไม่เหมือนซะทั้งหมดนะครับ เพราะเครื่องยนต์แบบใหม่ใหญ่กว่าเดิม ความจุเป็น สามร้อย ซีซี และมาพร้อมกับคอท่อไอเสียแบบใหม่ นอกจากเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนใหม่แล้ว ยังให้ระบบ slipper clutch มาด้วยครับ ยังไม่พอ Ninja สามร้อย ยังเพิ่มระบบเบรกแบบ เอ บี เอส มาด้วยครับ ผู้ขับขี่จะได้มีความมั่นใจเวลาเบรก และแล้วก็มาถึงเรื่องของการขับขี่ มาดู feeling ในการขี่กันบ้างนะครับ ถ้าขี่หลังค่อนข้างจะเชิดตรง เพราะแฮนด์รถยังไม่ใช่แบบสปอร์ตนั่นเอง แต่หากเริ่มขี่ความเร็วสูง ก็ต้องหมอบขี่นะครับ จะได้ไม่ต้านลม จะได้ไม่เหนื่อย ดูเข้ากันกับทรงรถด้วยนะครับ มาเรื่องเข้าโค้งกันบ้างครับ เจ้า Ninja สามร้อย นี่ถือว่าเป็นรถที่เข้าโค้งได้ง่ายๆคันหนึ่งเลยทีเดียวครับ เพราะน้ำหนักรถก็ไม่หนักมาก และขนาดเครื่อง สามร้อย ซีซี ทำให้ง่ายต่อการเข้าโค้งด้วย หากเปรียบเทียบกันระหว่าง Ninja สองห้าศูนย์ กับ สามร้อย ก็ต้องดีกว่าทุกอย่างนั่นแหละครับ อัตราการเร่งและความเร็วปลาย สามร้อย ก็ทำได้ดีกว่า ซึ่งก็แน่นอนละเพราะ ซีซี มากกว่านี่ครับ เรื่องเข้าโค้ง สามร้อย ก็ทำได้นิ่มนวลกว่า เพราะมี slipper clutch ช่วยลดแรงกระชากหลังจากเปลี่ยนเกียร์ ระบบเบรกก็ดีกว่า เพราะมี เอ บี เอส ช่วยอีกแรง แต่ของดีเหล่านี้ก็แลกมาด้วยราคาที่แพงขึ้น นินจา สามร้อย มีราคาสูงกว่า สองร้อยห้าสิบ อยู่ประมาณ สองหมื่น บาท แต่ก็นับว่าคุ้มกับสิ่งที่ได้เพิ่มมา ถือว่าถ้าซื้อก็ไม่ผิดหวังกับการลงทุนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชมกันไปแล้วอยากจะลองขี่ สามร้อย ซีซี ไปซิ่งกันบ้างไหม ถ้ายังไงไปโชว์รูมคาวาซากิก็อย่าลืมพิจารณาเจ้านินจา สามร้อย นี่บ้างนะครับ หรือถ้าใครอยากจะเริ่มขี่บิ๊กไบค์ก็ขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับ ก่อนเวลาจะหมดวันนี้ ผมขอทิ้งท้ายด้วยการดวลระหว่างนินจา สามร้อย กับขาโหดอย่าง เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์ จะมันแค่ไหน ชมต่อได้เลยครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมต้องขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
โอ้โหคุณตี
นะ
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าค่ายเขาจะเพิ่มซีซีมาให้เราอีกห้าสิบซีซีเออแล้วก็แถมเพิ่ม
เออ
slipper clutch แล้วอะไรอีกนะเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
เบรก เอ บี เอส
เอ บี เอสด้วย
โอ้โห
เออ
โอ้โหอุปกรณ์นี่ครบครัน
และซีซีที่สูงขึ้นขับสนุกขึ้น
เออ ใช่
อือหือมึงเคยขับยัง
โอ้โห อย่างอย่างมึงสิครับออกรายการอยู่ออกรายการอยู่
ขอโทษครับขอโทษครับคุณเคยขับหรือยังครับ
ยังค่ะ
แล้วยังไงต่อคุณเต๋
นะ
อนาคตและค่าตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็มันให้ของมาเพิ่มขึ้นใช่ไหมราคา
อืม
อืม
ก็เพิ่มขึ้นเลย
เพิ่มเยอะไหมคุณ
ประมาณสองหมื่น
อ๋
อ๋อโดยประมาณใช่ไหม
อ่าประมาณสองสามหมื่นประมาณนั้นอ่าโดยประมาณ
อโดยประมาณเนาะ
ก็
มากหรือน้อยนี่คือต้องไปถามเขาเอง
ใช่เขาให้ผู้ขาย
อืม โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่จิ๊บจิ๊บเลยเนี่ย
นี่
แล้วช่วงต่อไปมีอะไรคุณตี
ช่วงต่อไปอ้าวนะคุณบอกพาเที่ยวอยู่
อืม เออว่ะ
เออว่ะเราเราเที่ยวกันจนลืมอ่ะคุณ
หยุด หยุดไปเจ็ดวันลืมสนิทเลยว่า
เออ
The Lord of the Ring มีกี่ภาค
สามมากอันนี้ก็เล่นมาสามเทป
รายการเรายิ่งใหญ่เหมือน The Lord นะครับนี่คือไตรภาคครับภาคจบภาคภาคจบแล้วเอ
ใช่ครับ ได้ครับ ภาคจบพูดแล้วมันเป็นลางนะภาคจบ
อ ไปดูกันดีกว่าช่วงหน้าครับ